อง
อ่ะนี่ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รัก เอามีปลา
ละ
โอ้สองแล้ว
สามมันน่ะแม่นบ่น่ะ
สองอันนี้นะ
สอง
สองบ่
โอ้น้องไอเดียใส่มองนะครับ เอฟ ซี ได้กี่ตัวแล้วสองตัว โอ้ตัวใหญ่นะครับพี่สาม
สาม
สาม
สุดแจ็ค
นี่ เอาไปเร็วๆ
ได้สามตัวแล้ว
เอาไหนตัวที่สี่ล่ะ
ใจไว้ฮอดมือนะ โอ้แห้ง
ได้สามตัวแล้วนะครับพี่ซี
ได้โทรสามนั่นบ่
เดี๋ยว
อืม
นี่แม่มันรุดหมดแล้วบ่ลูก
ไหนไหนปลาบึกอยู่ไหน นี่ครับ ดู
มันเป็นน้ำข้นเสื้อตัวนี้เนาะ
อืม
ใส่มองไม่กินปลาพี่น้อง
อ๋อคุณใหญ่แต่ผิด
เออ
มองก็ขาด
ผู้ใหญ่เนี่ยมันจะขาดนะ
เบิ่งลูกผม
อ่า น้องไอเดียก็ลงใส่มองก็เล่นน้ำด้วยนะครับพี่ซี
ไม่นะเอาลงมาเนี่ยเสียบไว้ไม่จะเฮ็ดนั่นไว้ไม่ยานนั้น เสียลงมาในยานโคมมัน
ไปแล้ว ไปเรื่อยๆ
ถึงก็สามบอก
เออ สี่นี่
เออ
เอามีแมน
ไม่
ไปเรื่อยๆ
มีเม้น <laughs> ไม่ใช่นะครับ
มีแมนมีแมน
ที่จะมา
ใกล้จะถึงฝั่งแล้ว เดี๋ยวเรารอดูปลากันพี่น้อง เราไม่ต้องไปเอาปลานะ
เร็ว
อันนี้ครับมาดูปลากันเนาะ นี่ครับ ตัวที่หนึ่ง
อืมตัวใหญ่ๆ
โอ้ ตัวที่หนึ่งเนาะ ใหญ่ โอ้สองสามตัวโล ได้ประมาณนี้ครับพี่ซี ตัวใหญ่
นั่นเนี่ยกันจังมีเยอะเอาม่องสีมาใส่นั่นตัวน้อยมันไหวมันไง
ตัวใหญ่แล้วกำลังเก็บออกจากมองนะ
ดู กำลังเอาออกจากมองครับพี่ซีปลาสามตัว สามตัวหนึ่งโล ตัวใหญ่นะครับ
ตัวเท่าฝ่ามือ
ได้หนึ่ง
โอ้ตัวนั้นดีดน้ำ
หนึ่งหนึ่งตัวแล้ว ใส่เรียบร้อย
หนึ่งตัว ต่อไปก็เป็นตัวที่สอง
ดูตัวที่สอง ตัวใหญ่ขนาดไหนเนาะ ดูตัวที่สองนะครับ
เอามีหือมองก็อีโพะบ่
อ้าว
ฮะ
มีเข้าเข้าบอกเขาเชื่อแล้ว
หาหือมองเถอะก่อนจากน้อยอีโพะเธอละหือเป็นมันขี่กระลอดมีเป็ด
น้องไอเดียบอกว่า
ว้าว
ตัวที่สอง
โอ้ ใส่ที่นี่ไปหาแจงมือเนี่ยฮอดขี้คาดโคตรกูแล้วนี่นะ
ตัวที่สองเนาะตัวใหญ่นะครับพี่ซี เท่าฝ่ามือ ปลาตะเพียน อยู่ตรงสระ
ตัวที่สองนะคะ
ก็มานั่งถ่ายคลิปนะ
จังมันแบบใดอันนี้
มันพันนะครับพี่ซี โอ้ เอานะ ดู เห็นนะครับพี่ซีปลาตัวใหญ่ ปลาบึกสงสัยไม่ถูก มองมันเล็กเนาะ ปลาบึกหนึ่งตัว
โย โยโย
มันละไปเสียแล้วเนาะ
ไปก็ไปตรงสระ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอา ตัวที่สองเนาะ ตัวที่สองกำลังเอาออกนะครับ
สีน้องก็จะเก็บยากหน่อย
มองน้อยเฮ้ย
มอง
อันนี้มันปลาเนี่ยมันต้องมองสิบเส้นคุณพอดีมัน
ถ้ามองใหญ่ก็ไม่ถูกนะ ตัวที่สองนะครับนี่ สองตัวโล สามตัวโลเนาะ ใหญ่นะครับ อย่างว่านะครับ เอซี ไม่ได้กินสักทีเนาะก็
ตัวที่สองเข้าถึง หนึ่ง
เห็นไหมครับ ดู ไซส์ใหญ่ นู่นแหละตัวที่สามนู่น
เจ้ากี่ชิเลยเลยตัวนึง
ยูเลิกบ่ไอเดียวะ พบกันใหม่คลิปหน้า
หาตัวที่สาม
มันว่าน่าจะซื้อสามตัว
เออถือสามตัว แต่ว่า จากเราอยู่สูงเลยละ อ๋อไม่เห็นตัวที่สาม ครับก็
มันรุดเลยนะมั้งตัวนึงสงสัยมันหนูว่ามันบ่ล้ม
อ่านี่ครับน้องไอเดียก็ใส่มองกับตาเนาะ ก็ได้สองตัวตัวที่สาม หลุด ออกจากมองเนาะจากนาจากมองนะครับพี่ซีก็ มาครับทีนี้มาเลาะชมดูที่นาเนาะด้านล่างเนาะ ก็พา เอฟ ซี ไปดู ยังลงไม่ นี่ ยังไม่ลงมาปรับใหม่เนาะตรงที่มันสูงนะครับพี่ซี นาที่นาสูง ก็เลย ยังไม่มีเวลาเนาะ นี่ตรงนี้แหละครับพี่ซี ที่นาตรงนี้จะได้ปรับใหม่ เอาดินจากด้านนี้ลงไปนู่นนะครับพี่ซีก็ นี่แหละครับ ที่นาตรงนี้ จาก สองไร่น้อยกลายเป็นหนึ่งไร่เนาะ ขยายออกอีกครับพี่ซีตรงนี้ อ่า ตรงนี้แหละผืนนี้เลยครับจะได้ปรับที่นาใหม่ ได้ข้าวเยอะอยู่พอสมควรเนาะ ผืนนี้ไร่นี้ อ่านี่ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ